เมย์ชอบให้อุ้มเล่าอะไรแบบนี้ให้เมย์ฟังจัง เมย์เห็นกระทั่งภาพ กระทั่งความรู้สึก เหมือนเมย์อ่านนิยายอยู่เลย
เป็นหนอนหนังสือมากกว่าที่คิดนะเนี่ย ทั้งนิทาน ทั้งนิยาย
ตอนเมย์เป็นเด็ก เวลาที่พ่อแม่เมย์ทะเลาะกัน
ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าให้เลี้ยงลูกอยู่ในระเบียบวินัย
คุณก็ดีแต่ว่าฉัน
แล้วมันได้อย่างที่ผมสั่งไหมมันได้อย่างที่ผมต้องการหรือเปล่าก็เพราะว่าคุณมันไม่ได้เรื่องไง
มันก็อาจจะเป็นทฤษฎีเดียวกัน ให้เสียงอื่นดังกลบเสียงที่เราไม่อยากได้ยิน เพียงแต่เสียงที่เมย์ใช้ เป็นเสียงของจินตนาการ